สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เก๋มีอุปกรณ์ชิ้นนี้มาฝากค่ะ นี่คือ ชามให้น้ำวัวอัตโนมัติค่ะ หลังจากที่เก๋ไปที่ฟาร์ม เค ที พี นะคะ ยู บี ฟาร์มมา เก๋ก็ได้เจออุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ ก็เลยหยิบมาฝากในวันนี้ค่ะ ให้พี่น้องได้ทดลองใช้ดูค่ะ วันนี้เรามาดู ตัวการทำงานนะคะของ ชามให้น้ำอัตโนมัติกันค่ะ นี่ค่ะ แค่กดนะคะทุกท่าน แค่กดน้ำก็ไหลนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยกว่าค่ะทุกท่านคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ใน Lazada นะคะ เก๋เช็คแล้วนะคะ เช็คแล้วว่าราคาแล้วก็ตลาดอยู่ที่ไหนค่ะ สามารถสั่งซื้อใน Lazada ค่ะ มีขายค่ะทุกท่าน ระบบการติดตั้งค่ะ จะติดตั้งเชื่อมต่อกับระบบถังน้ำนะคะ อาจจะเป็นปั๊มอัตโนมัติ หรือจะเป็นระบบประปาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เชื่อมโยงไปด้านบนอาคารนะคะ ด้านบนคอกวัวค่ะ แล้วก็ต่อก๊อกลงมา ตรงเสานะคะ สามารถวางตรงกลางนะคะ ให้สามารถกินได้ทั้งสองตัวนะคะ คอกซ้ายและขวาค่ะ ก็คือวัวจะยื่นคอออกมาแล้วก็มาดูดน้ำกิน ที่ชามอ่างอัตโนมัติตัวนี้ค่ะ แค่กดค่ะ น้ำไหลค่ะทุกท่าน เวลาวัวทานเขาก็เอาจมูกจิ้มนะคะ น้ำก็จะไหลออกมาค่ะทุกท่านค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ เก๋คิดว่า มีประโยชน์นะคะ ทุกท่านง่ายต่อการ ทำความสะอาดนะคะ คือน้ำไม่ขังไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง แล้วก็ไม่เกิดตะไคร่น้ำ นะคะ เราไม่ต้องคอยล้างบ่อล้างอ่างบ่อยๆค่ะ เพราะว่าไม่มีน้ำขังนะคะ วัวกดกินแล้วเขากินหมดเขาก็หยุดน้ำก็หยุดไหลค่ะทุกท่าน ระบบการติดตั้งก็ อาจจะ ลงทุนหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ ใช้ได้นานค่ะทุกท่าน เพราะว่าจะต้องเดินสายนะคะ เรามาดูภาพค่ะ การใช้งานจริงค่ะว่า มันดีจริงไหมนะคะ มันโอเคจริงหรือเปล่า วัวทานง่ายหรือเปล่าค่ะ ดูค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ เขาก็จะเอาจมูกกดนะคะ แล้วก็ดูดน้ำกินนะคะ นี่ค่ะ ง่ายเลยนะคะ โอเคเลย ทุกท่านลองดูนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะกดกินแบบนี้ น้ำก็ไม่ล้นนะคะ ถ้าเราทำเป็นอ่าง เราอาจจะเปิดทิ้งไว้ แล้วทีนี้ก็อาจจะ ลืม แล้วก็ น้ำล้นทิ้ง แล้วก็ทำให้สิ้นเปลือง นะคะ แต่ตัวนี้ไม่มีล้นแน่นอนค่ะทุกท่านคะ ทำความสะอาดก็ง่ายค่ะ แต่ต้นทุนอาจจะสูงนิดหน่อยนะคะ แต่ใช้ได้หลายปีค่ะทุกท่านคะ นี่ค่ะ เขาก็จะกินแบบนี้นะคะ จนอิ่มเขาก็จะหยุดกด ถ้าเขาจะกินต่อเขาก็เอาจมูกกดตรงสีดำๆนะคะ ซึ่งมีหลายรูปแบบค่ะทุกท่านคะ เกก็ลองเช็คดูแล้วมีหลายรูปแบบนะคะ ตัวนี้ จุดที่วางก็จะเชื่อมระหว่างสองคอกวัวนะคะ สามารถทานได้ทั้งสองตัวสองคอกค่ะ คือวางตรงกลางเขาก็จะยื่นคอนะคะ มา ดื่มน้ำเองค่ะทุกท่าน อัตโนมัติเลยนะคะ เราไม่ต้องยุ่งยากเสียเวลานะคะ มาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วก็คอยเปิดน้ำให้ค่ะ เขาก็จะเปิดกินเอง โอเคค่ะทุกท่านก็ลองดูนะคะ เอามาฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ